สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่อง Canon นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องซ่อมที่ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะดูเครื่องก่อนนะครับอาการเป็นยังไงนะครับผม ส่งมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ตัวเครื่องนะครับถ้าเป็นกล่องแล้วแบบมีโฟมที่ของเครื่องมาด้วยนะครับ และเป็นกล่องแท้แบบนี้นะครับ มัน โอกาสเสียหายน้อยนะครับผม ไม่มีหมึกหกอะไรมา นี่น่าจะเป็น หมึกเก่าที่หกมานะ ก็มีเลอะมาบ้างนิดหน่อยนะครับผม ก็ไม่นิดก็มีเลอะบ้างนะครับ นี่นะครับ อาการเครื่องนะครับ เปลี่ยน power ตัวนี้ไฟไม่เข้านะครับไฟไม่เข้าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะครับ มีความเสียหายของตัวเครื่องมีหรือเปล่าสแกนเนอร์ไม่มีปัญหานะครับผมตัวเครื่องนะครับ ดูโดยรอบแล้วไม่แตกไม่หักนะครับผม ก็จะมีแค่น้ำหมึกนะครับที่เลอะมาด้านหลังนิดๆหน่อยๆนะครับผมอาจจะเป็นเพราะตรงนี้ฮะ สายหมึกนะครับ อ๋อมันก็ไหลเข้าใน power อยู่นะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับลูกค้าแจ้งมาก็คือไฟไม่เข้านะครับผม ไฟไม่เข้านะครับเดี๋ยวเช็ค power ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูด้านหลังหน่อยนะครับผมว่ามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะ นี่คือ power นะครับผม หมึกมันหกใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test power ผมก่อนนะ อันนี้เป็น power ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ตัว power ของที่ร้านก่อนนะครับผม ไม่ติดนะครับ อาการนี้อาจจะเป็นที่บอร์ดได้นะครับ เพราะว่า power ไม่ได้เสียนะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คบอร์ดลูกค้าดูก่อนนะครับ อาการสรุปของเครื่องนี้นะครับผม power ไม่เสียนะครับ ตัวจ่ายไฟไม่เสียแต่บอร์ดช็อตนะครับผม อาจจะเกิดจากน้ำหมึกนะครับ มันไหลนะครับลงเข้าไปในพวกสายแพต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ครับทำให้บอร์ดช็อตนะครับผม เบื้องต้นเนี่ยผมจะเช็คดูบอร์ดก่อนนะครับ ว่าช็อตตรงไหนบ้างนะครับผม อย่างพวกน้ำหมึกนะครับ มันไหลเข้ามาในบอร์ดนะครับผม ต้องเช็คลูกค้าก่อนต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับว่าอาการนี้เป็นที่บอร์ดนะครับ ที่แรกลูกค้าเข้าใจว่าเป็นที่ตัว power supply นะครับ ส่งมาให้ร้านเช็คนะครับ แต่ supply ไม่ได้เสียนะครับ ผมเช็คแล้ว supply ไม่ได้เสียนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะถอดบอร์ดออกมาเช็คก่อนนะครับ ผม นี่ครับ มันมีพวกคราบหมึกพวกนี้นะครับ มันไหลเข้ามาในเครื่องนะครับ ผม นี่ครับทำให้อุปกรณ์หรือบอร์ดมันช็อตนะครับ ผมเดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับ ว่ามันช็อตตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยแจ้งราคาลูกค้าเสนอราคาก่อนซ่อมนะครับ ที่ร้านเนี่ยจะตรวจเช็คให้ฟรีนะครับ ก็คือทุกอาการเนี่ยเราจะเช็คก่อนแล้วก็เสนอราคาให้ก่อนซ่อมนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ซ่อมก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เสียแค่ค่าจัดส่งกลับนะครับ ผมในส่วนนี้เดี๋ยวผมก็จะถอดตัวบอร์ดออกมาเช็คก่อนเพราะปกติ Canon เนี่ยโอกาสที่บอร์ดกับ power เสียน้อยมากนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยเขาผลิตเครื่องออกมาเพื่อที่ต้องการจะขายหัวพิมพ์กับขายน้ำหมึกนะครับ ผมเขาไม่ต้องการที่จะขายเครื่องนะครับ พวกนี้น้อยนะครับที่จะเสียแต่มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เราต้องเช็คดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่าจุดไหนมันเสียบ้างนะครับ